สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whychannel Channel ที่เต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมทำไมแล้วก็ทำไมซึ่งเรามีคำตอบให้นะครับ สำหรับคำถามวันนี้ก็คือทำไมจึงควรรู้ท่าการวัดความดันโลหิตที่ถูกต้อง คำตอบก็คือเพื่อให้ค่าที่วัดได้เนี่ยเป็นค่าที่ถูกต้องแม่นยำนะครับเป็นค่าที่ เป็นตัวแทนของความดันโลหิตของเราจริงๆนะครับตอนนี้มาดูว่าท่าที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำอย่างไร อันแรกก็คือนั่งสบายๆ หลังพิงพนักเก้าอี้ นะครับ ไม่ใช่โน้มตัวไปข้างหน้านะครับนั่งสบายๆแล้วก็หลังพิงพนักเก้าอี้ เท้าเนี่ยให้วางราบบนพื้นอย่าห้อยเท้านะครับ ต้นแขน วางราบบนโต๊ะโดยฝ่ามือหงายขึ้น จัดให้ข้อศอกอยู่ระดับเดียวกับหัวใจถ้ามันเกิดไม่ได้อยู่ระดับเดียวกันแล้วอาจใช้หมอนเนี่ยช่วยรองข้อศอกรองแขนให้ ข้อศอกเนี่ยอยู่ในแนวระดับเดียวกับหัวใจ ก็จะได้ค่าความดันที่ ถูกต้องแม่นยำนะครับและเมื่อไปวัดก็เมื่อเราวัดเนี่ยเพื่อจะต้อง ดูว่าผลการรักษาได้ผลไหมถ้าเราวัดในท่าที่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะเป็นมาตรฐานต่อไปไม่ใช่ครั้งแรกนั่งพิงครั้งที่สองนั่งเอนตัวไปข้างหน้าครั้งที่สาม แขนไม่อยู่ ข้อศอกไม่อยู่ในระดับหัวใจ อะไรแบบนี้มันก็จะได้ค่าที่แบบคลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริง ข้อสำคัญอีกอย่างก็คือควรจะวัดทั้งสองข้างนะครับ เพราะจะมีโรคบางชนิดที่แขนความดันแขนข้างหนึ่งเนี่ย มันต่ำ อาจจะเพราะมีเส้นเลือดผิดปกติแต่อีกข้างหนึ่งสูงพอดีเราไปวัดแต่ข้างที่ต่ำมันก็เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นความดันสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ควรจะวัดทั้งสองข้าง และในกรณีที่เป็นการวัดความดันเพื่อติดตามผลการรักษาเนี่ยก็ควรจัดให้การวัดความดันเนี่ยอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันสถานการณ์แบบเดียวกันเช่นสมมุติเราอยากจะวัดความดันที่บ้านดูซิว่าเมื่อรักษาแล้วความดันดีไหมแล้วก็อาจจะเป็นในเวลาที่เราตื่นนอนขึ้นมาก็วัด ความดันในช่วงเวลาเดิมๆกิจกรรมเดิมๆคือหลังตื่นนอนมันจะได้เปรียบเทียบกันได้ง่ายว่าความดันหลังจากที่เราทำการรักษาแล้วเนี่ยมันดีขึ้น หรือไม่ดีขึ้นอย่างไรนะครับ อันนี้ก็ เป็นเรื่องของว่าทำไมจึงควรรู้ท่าการวัดความดัน โลหิตที่ถูกต้องนะครับวันนี้ก็จบการตอบคำถามแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม Whychannel ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ สูง เสียดฟ้าบนยอดดอย เช้าที่หนาวเหน็บ ท้องฟ้าสดใส แต่หัวใจ ไม่เบิกบาน คิดถึงใครบางคน คิดถึงคำสัญญา ว่าจะมา เคียงคู่กัน คงเป็นแค่ความฝัน ไม่มีวัน เป็นความจริง ทั้งหนาวกายทั้งหนาวใจ บนดอยสูงเพียงคนเดียว เมื่อเธอไม่รัก ไม่มา ลืมคำสัญญา ปล่อยให้ฉันยืนเดียว เปลี่ยวใจ คนเดียว บนยอดดอย